เตี๋ยวลูกชิ้นหมูจ้าเป็นวุ้นเส้นจ้ะเป็นตาแซ่บบ่จ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพามาบีบลูกชิ้นเด้อจ้า ปั่นไว้ตั้งแต่เมื่อคืนละจ้าจังหวะที่ว่า เฮาไปซื้อหมูเนาะไปพ้อหมูถูกเนาะ ตามปกติก็บ่ได้ได้กิโลละ ห้ายูโรห้าสิบ มันบ่แม่นห้ายูโรเก่าๆแหม ก็ตีไปซะหกยูโรนั่นล่ะ เฮาก็เลยซื้อมาประมาณสักห้ากิโลจ้ะ เฮาก็เอามาเฮ็ดสองกิโล เหลือนั้นเฮาก็ เอาไอ้ ใส่ถุง แพ็คเป็นแพ็คเป็นแพ็ค ไปเฮ็ดกับข้าว ก็ ก็สิแบ่งเอาไว้นำแต่ประมาณโลนึงแต่ว่าเฮาสิเอาเฮ็ดไส้อั่ว ไส้อั่ว อันนี้เฮาก็สิเฮ็ดลูกชิ้นไปก่อน ส่วนผสมก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ะมีแป้งมันผงฟู แล้วก็ ผงชูรสถ้าบ่ใส่ชูรสก็ใส่รสดีก็ได้ ถ้าเฮาบ่ใส่กระเทียมก็ใส่ พริกไทยก็ได้จ้าก็ประมาณนี้แหละก็กะเอาปริมาณเนาะว่าเฮาเฮ็ดสองกิโลเฮาก็สิใส่เข้าไปเท่าใด ถ้าสองกิโลก็แป้งมัน สี่สี่ช้อนเด้อสี่ช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำ น้ำนี่ก็ประมาณสองแก้วสองแก้วดื่มนี่แหละจ้ะ ต่อหนึ่งกิโล แล้วก็ส่วนเอ่อผงชูรสชูรสรสดีนี่ก็ตามมักตามชอบจ้ะเกลือนิดหน่อย ประมาณนั้นแหละจ้ะ โอเคเฮาก็รอให้น้ำมัน เอ่อ อุ่นๆสักพักหนึ่งจ้ะเฮาจังสิไปบีบ ตอนนี้ก็มันเริ่มบีบได้ แล้วจ้ะ น้ำร้อนพออุ่นๆ ลูกเล็กลูกใหญ่ลูกน้อยก็ว่ากันไป ตามมักตามชอบนะจ๊ะ
So, zwei vom Kopf.
พูด
So, muss ich sauber machen. Und neue Tüte. Brauche neue Tüte.
กินมาม่าเนาะ
Ja, hab keine vom Norden.
Wie denn, ne? Einmal. Nur Gemüse.
อุ้ยเย็นเว้ย
Was denn? Du machst super Longo.
บ่แม่นนี่ลูกชิ้นนี่นะ แช่ตู้เย็นเอาไว้บัดนี้เอามาบีบ แต่ว่ามันสิเหนียวดีๆเลยล่ะ เอาลูกใหญ่ๆนี่ล่ะ สิได้แล้วเร็วๆ โอ้ฉันเย็นมือแห้งโพด เย็นเย็นมือแห้ง พัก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  มือชามือชา โอเคจ้าตอนนี้เขาก็สิเร่งไฟแล้วจ้าแต่ว่าบีบว่าท่านเบิดดอกจ้าเพราะว่า เย็นมือมือมันชา มือมันชาหมดเลยเพราะว่าเอ่อ หมูที่เขาบดเนี่ยเขาแช่ตู้เย็นเอาไว้ เพื่อให้มัน เหนียวดีจ้ะ เหนียวดีบัดนี้ลูกชิ้นเขาก็สิงามน้ำจ้ะ ทำหมอดีแล้วเด้อจ้าเขาก็สิบีบจนว่ามันเบิดเลย ถ้าบีบลูกชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เด้อจ้ะเคยนับบ่ เคยนับเด้อจ้ะ เก้าเก้าสิบหกลูกต่อหนึ่งกิโล เป๊ะเลย แต่มือต้องเทียงนะ โอเคจ้ะลูกชิ้นเท่ากับสุกละ แล้วก็จะตักออกไปนอกน้ำเย็นด้วยจ้ะ เป็นลูกชิ้นเด้ง อันนี้เกิน คือสิประมาณ เก้าสิบสี่ลูก เพราะว่าเขาบีบใหญ่กว่า เอ่อเก่า แต่ก่อนนั้นเขาบีบหน่อยกว่านี้จักหน่อยมันสิได้เก้าสิบหก ลูกต่อหนึ่งกิโล เหลือนั้นเขาก็สิ บีบจนว่าเบิดแล้วล่ะจ้ะ นี่จ้ะ อย่างเรียบร้อยแล้วจ้าเหลือเขาสิเอาเห็ดก๋วยเตี๋ยวเนาะให้พ่อบ้านจ้ะ นี่จะผ่าให้ดูจ้ะนี่ ประมาณนี้เลยจ้ะนี่ รับรองเด้งดีจ้ะ นี่จ้ะ ไปสองกิโลกว่าจ้ะเพราะว่าเขาเฮ็ดสองสองกิโลกับประมาณสองกิโลครึ่ง สองกิโลครึ่ง โอเคจ้ะบัดนี้เขาก็ ส่วนก๋วยเตี๋ยวนะจ้ะ ทำวุ้นเส้นให้ แรกว่าเฮ็ดมาม่านั่นล่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็บ่ต้องปรุงหยังแล้วจ้ะน้ำ เอ่อน้ำซุปก็แซ่บอร่อยแล้ว เพราะว่าเพิ่นก็บ่กินใส่อีหยังเนาะ อันนี้ก็ก้อนอีเลิงที่คานบีบจ้ะ เฮาก็เฮ็ดน้ำซุปเฮาก็ใส่ซีอิ๊วขาวน้ำตาล เพิ่มลงไป ประมาณน่ะพ่อบ้านเพิ่นบ่กินกินแล้วเพิ่นบ่ บ่ต้องปรุงหยังเลยกระโถกระเทียมก็บ่ต้องใส่จ้ะ กินง่ายๆ ขาดเกลือจ้ะ เกลือจักหน่อย เพราะว่าความหอมเนี่ยก็ได้แล้วเฮาใส่ขิงใส่พริกไทยเม็ดลงไป เฮาก็ปรุงรสชาติที่เฮามักเฮาชอบจ้ะ โอเค เอ้ยตักให้พ่อบ้าน โอ้ลูกชิ้น เข้าปากได้บ่เนาะ เห็นเม็ดพริกไทย โอเค ประมาณนี้ปิดไฟแล้ว นี่จ้ะ ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ บีบลูกชิ้นก็เป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้า ดีกะก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นให้พ่อบ้านกันเรียบร้อยแล้วจ้ะ กะประมาณนี้ละจ้า ไปพอกันคลิปหน้าด้วยจ้ะหอมหอมหอมเออ เม็ดพริกไทยสีใส่เข้าไปจ้ะ โอเคจ้ะสวัสดีจ้า